สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูนัทในวิชาดนตรีค่ะ เด็กๆ คะเป็นยังไงบ้างคะสัปดาห์ที่แล้วจำตัวโน้ตโดเรมีได้หรือเปล่าคะ จำได้ใช่ไหมคะ คุณครูนัทเห็นคลิปวิดีโอของเด็กๆเก่งมากๆเลย และในสัปดาห์นี้เราจะมาฝึกตัวโน้ตโดเรมีกันเหมือนเดิม แต่ว่าโน้ตโดเรมีจะเปลี่ยนไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเด็กๆไปอ่านโน้ตกับคุณครูนัทเลยค่ะ
วันนี้เราจะมาอ่านโน้ตเพลงโดเรมีกันนะคะ เด็กๆเห็นตัวโน้ตตัวสีน้ำเงินไหมคะ 3 ตัวแรกนะคะ จะอ่านว่าโด โด โด ตัวต่อไปเป็นสีฟ้า จะอ่านว่า เร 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 ตัวสีเขียวจะอ่านว่า มี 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 และตัวสุดท้ายเป็นตัวกลม จะมี4จังหวะให้เด็กๆลากเสียงยาวไปเลยนะคะ เป็นโด เราลองมาอ่านโน้ตไปพร้อมกันอีกรอบค่ะ โด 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 เร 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 มี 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 โด เราลองไปฝึกเล่นคีย์บอร์ดกันค่ะ โด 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 เร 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 มี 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 โด
อย่าลืมนะคะเด็กๆ ถ้าคนไหนเล่นได้แล้วก็อัดคลิปวิดีโอมาให้คุณครูนัทดูด้วยนะคะ คุณครูนัทรอชมคลิปเด็กๆอยู่นะคะสำหรับเด็กๆคนไหนที่ยังไม่ได้ส่งคลิปของครั้งที่แล้ว ส่งรวบมา2คลิปเลยนะคะ แล้วเจอกันสัปดาห์หน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ